วันนี้มาในนามของวงวงเรานะคะเตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
วันนี้เหรอคะ วันนี้หนูเพิ่งมาจากโรงพยาบาล
ไปเข้าวอร์ดหรือทำอะไรมาเอ่ย
อะไรนะคะ
ไปเข้าวอร์ดหรือทำอะไรมาคะ
ไปเข้าวอร์ดค่ะเข้าเวรค่ะ แล้วก็รีบมางานนี้เลย เพราะว่าอยากมามาก
อ่าฮะเตรียมเพลงอะไรมายังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้มีอ่ากำลังอ่าปล่อยเพลงมาสองเพลงแล้วค่ะกับคมรันมิวสิกชื่อว่านี่นี่ข้างในมีใครอยู่ไหมกับอย่าเพิ่งเริ่มถ้ายังไม่ลืม แล้วก็อ่ากำลังจะปล่อยซิงเกิลสามค่ะ เดือนกันยาค่ะ อีกไม่นาน
เราแสดงว่าวันนี้เราจะได้ฟังกี่เพลงคะคุณแม่
อ่าวันนี้น่าจะมีมาฝากเพลงหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวฝากทุกคนรอดูด้วย
ถามถึงที่เราไปออกอ่าตอนที่สยามเนาะเป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมากเลยแฟนๆไปต้อนรับ
อ๋อโอ้วันนั้นมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบคนคนเยอะกว่าที่หนูคิดไว้เยอะเลย แล้วก็แบบว่าแฟนคลับเราที่แบบว่าไม่ได้เจอหน้าค่าตากันมานานบางทีแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกงานที่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับหน้าเก่าๆด้วย แล้วก็ได้เจอคนใหม่ ๆ แล้วก็แบบรู้สึกทุกคนแบบมา enjoy กันแล้วแบบ มันแบบมีความสุขอะค่ะ
เหมือนจริงๆตอนนี้ค่ะ stage ของแบบว่าเวทีเวที T-Pop อะเริ่มมีมามากขึ้น เรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
โหหนูแบบรู้เอาจริงช่วงเนี้ยหนูรู้สึก happy มากเลยนะที่แบบช่วงนี้รู้สึก happy มากเลยที่รู้สึกว่ากรุงเทพแบบเริ่มแบบมีพื้นที่แบบมีดนตรีในสวนมีอ่าดนตรีในสยามหรือว่าตามที่ต่างๆ แบบเริ่มแบบเปิดคอนเสิร์ตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่า มันมีพื้นที่ทำให้แบบศิลปินแบบอย่างหนูอย่างเงี้ยอ่ะเป็นนักแสดงมาก่อน แต่ว่าถ้าเกิดใน part นักร้องก็อาจจะยังแบบเป็นตัวเล็ก ๆ อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีพื้นที่ให้เราได้ไปแสดงออกได้มากขึ้น แล้วก็ถึงรวมถึงพี่ๆศิลปินคนอื่นด้วยที่แบบเขามีพื้นที่ได้แบบ ได้ไปปล่อยของอะค่ะเพราะว่าแบบโควิดพอมันแบบสองสามปีนะมันก็เหมือนแบบทุกคนก็อุดอู้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบ เอ่อกรุงเทพมีสีสันค่ะ
แล้วอย่างของเราอ่ะในในโหมดที่เราเป็นนักร้องเนอะเราแบบว่ารู้สึกว่าคือช่วงนี้เราอยากขึ้น stage เยอะมากขึ้นไหมคือมันเหมือนมี stage เริ่มกลับมาให้ T-Pop เริ่มขึ้น เรานี่คือรู้สึกยังไงที่เราแบบในในฐานะที่เราเป็นนักร้อง
หนูหนูคือหนูว่าชอบชอบที่มันมี stage เยอะๆอยู่แล้วเราแบบ คือคนทำดนตรีอะถ้ามันแบบไปเล่นแล้วมันมีคนฟังมันมีความสุขอยู่แล้วอะใช่แล้วหนูก็รู้สึกว่าพอมันมีพื้นที่เยอะแบบเนี้ยมันแบบทำให้แบบโอกาสมันมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าดีค่ะชอบค่ะ
ในตอนนี้นะคะในเดี๋ยวเรากำลังเป็นคุณหมอแล้วถูกไหมคะแล้วก็มีแบบว่าซีรีส์อีกแล้วก็มีเพลงที่จะมาอีกเป็นยังไงบ้างรู้สึกหนักหนาแค่ไหน
จริงๆ ถามว่าหนักหนาไหมมันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ก็เป็นสิ่งที่เราชอบทั้งสามทางเลยทั้งอ่ะเป็นหมอเป็นนักแสดงเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายาม balance ให้ให้ให้มันดีทั้งสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทั้งสามอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่หนูชอบหมดเลยหนูเลือกที่จะแบบเลือกที่จะทำแบบมันเหนื่อยแต่มันมีความสุขอ่ะใช่
เรามีห่วงปัญหาเรื่องสุขภาพไหมคะเพราะว่าอย่างแบบว่าเป็นคุณหมอก็คือแบบว่าหนักหนาอยู่แล้วอะค่ะ
ก็มี มีบ้างค่ะ อาจจะเอ่อนอนน้อยแล้วก็แบบเจ็บป่วยบางทีอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็พยายามแบบว่าถ้าเกิดมีเวลาพักผ่อนก็พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูว่ามันก็คนเราก็ต้องเหนื่อยแหล้วเนาะขึ้นว่าเหนื่อยในบริบทไหนกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อาจจะเหนื่อยของแบบหนูแล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่อะ
ในตัวของซีรีส์นะคะ ตอนนี้เรามีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมคะนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ on air ค่ะ ชื่อว่าอ่า You Are My Missing Piece ค่ะ เธอซึมเศร้าแต่เขา โอ ซี ดี on วันที่อ่าห้าสิงหาค่ะทาง True ไอ ดี ค่ะ ก็เรื่องนี้มีคนมาเล่นเยอะเลยมีพี่นิวพี่นิวทิติภูมิมาเล่นด้วย แล้วก็มีพี่หมอฤทธิ์พี่หมอเจี๊ยบ แล้วก็พี่เฟียสพัทดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะหลายหลายคนเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่แบบมีเนื้อหาดีๆทำให้คนอ่าเข้าใจเข้าใจในผู้ป่วยโรคจิตเวชมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ติดตามดูอะค่ะ
ทำไมเหมือนซีรีส์เรื่องนี้รวมรวมคุณหมอเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือคือตอนตอนแรกหนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เขาเปิดชื่อรายรายชื่อนักแสดงมาแล้วมันมีหมอสามคนเลย หนูอ่ะเป็นห่วงว่าเขาจะจัดคิวยังไง ให้หมอมาอยู่ด้วยกันได้ในในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าที่อาจจะเพราะว่าที่เขาเลือกเอาหมอมาเล่น เพราะว่ามันอืมอาจจะเป็นเพราะว่ามันทำให้คนได้ได้มองว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีความอยากให้ทุกคนแบบได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงโลกทางจิตเวชมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากผลงานของเราให้แฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามปุยเมฆด้วยนะคะ ก็จะเร็วๆนี้นะคะ ก็มีซีรีส์นะคะ เธอซึมเศร้าแต่เขา โอ ซี ดี นะคะ แล้วก็อาจจะมีเพลงที่ปล่อยออกมากับ Home Run Music อีกนะคะ ในช่วงปลายปีก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามช่องปุยเมฆเซอร์ด้วยนะคะทำ YouTube <laughs> ได้ค่ะ
ติดตามอยู่ชอบมาก
เอ้ยขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ